เดี๋ยวเรามาหลับตาหยุดใจ ทำสมาธิ ให้รู้สึกผ่อนคลายกันสักครู่หนึ่งนะ ก็ให้ทุกท่าน ทำตามเสียงของหลวงพี่ไปนะ ให้ปรับร่างกายของเรา ให้รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ให้เรา นั่งในท่าที่รู้สึกสบายผ่อนคลายที่สุด ไม่ว่าจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ตาม จากนั้นให้เรา ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆลงไปก่อน ถ้าเรานั่งที่พื้นก็ให้ ลองนั่งท่าขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย หลับสักครึ่งค่อนลูก อย่าให้รู้สึกว่าเรากดลูกในตา หลับตาเบาๆสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเรา ให้รู้สึกผ่อนคลาย สบายสบาย ไม่ให้รู้สึกเกร็ง ให้เราทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภารกิจหน้าที่การงาน เรื่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวต่างๆเวลานี้ ให้โอกาสตัวเองได้หยุดใจ นิ่งๆให้โอกาสได้ใจของเรา รวมหยุดอยู่ที่กลางตัว อย่างสบายๆ ตลอดทั้งวันเราเจอเรื่องราวต่างๆมามากพอสมควรแล้ว แต่เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะได้ หยุดนิ่งๆ เพื่อพิจารณาตัวเอง เปิดโอกาสให้ใจของเราได้รับความสุข แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างมากๆเลย ให้เรา ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยใจอย่างสบายสบาย หรือบางท่านอาจจะ ตรึกระลึกนึกถึง องค์พระ เอาวางไว้อยู่ที่บริเวณกลางท้อง หรือบริเวณศูนย์กลางกายของเรา หรือถ้าท่านใดนึกถึงองค์พระไม่ได้ก็ลองนึกถึงเป็นดวงแก้วกลมใส นึกเป็นดวงกลมใสๆ ตรึกอยู่ที่บริเวณกลางตัวของเรา เป็นบริกรรมนิมิต และลองบริกรรมภาวนาในใจ แบบไม่ต้องออกเสียง เป็นเพียงเสียงในใจ ภาวนาว่า สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง สัมมา อะระหัง บริกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือเราจะ นั่งไปเฉยๆ นิ่งๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน ปล่อยใจไปกับบรรยากาศ ประดุจเหมือนเรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ภูเขา รอบๆมีน้ำตกเย็นสบาย เป็นบรรยากาศที่เย็นๆ สบายๆ ทำใจของเราให้สงบ เย็นๆ เมื่อใจของเราสงบร่มเย็น ความสุขก็จะเกิดขึ้น ที่ภายในของเรา ก็ให้ทุกท่านลองนั่ง นิ่งๆ ไปเรื่อยๆ กัน สักครู่หนึ่งนะ เมื่อใจของเราหยุดนิ่งๆ ผ่อนคลายดีแล้ว ก็ให้เราได้ลองนึกถึงบุญทุกๆบุญ ที่เราเคยตั้งใจกระทำมา ไม่ว่าบุญจากการทำทาน รักษาศีล และก็บุญที่เราได้มาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหยุดใจในครั้งนี้ ให้บุญทุกทุกบุญ มารวมอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา ให้เรานึกน้อมบุญทั้งหลายเหล่านั้น ให้มาช่วย หนุนนำชีวิตของเรา ให้ประสบกับความสุขความสำเร็จ ให้ช่วยไป แก้ไขปัญหาจากหนักให้เป็นเบา จากเบาก็ให้หมดสิ้นไปได้โดยง่าย ให้พบหนทางสว่างในชีวิต ผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยใจที่ใสๆสบายๆ แล้วก็ให้เอาบุญทุกๆบุญนี้ นึกอุทิศไปถึง บรรพบุรุษหมู่ญาติของพวกเรา ให้ได้มาโมทนารับส่วนแห่งบุญไป อุทิศบุญให้กับเทวดา ประจำตัวของเรา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็ให้มาโมทนารับส่วนแห่งบุญนี้ อุทิศบุญให้กับคู่กรรมทั้งหลายที่เคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา ให้กรรมทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอโหสิกรรม อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกเลย รวมทั้งแผ่ เมตตาแผ่บุญไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้รับความทุกข์ ก็ให้มีความสุข ที่มีสุขอยู่แล้วก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ให้เราแผ่เมตตากันไปอย่างนี้ รวมทั้งนึกอธิษฐานจิต สร้างผังสำเร็จ ด้วยบุญที่เราทำใจหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายนี้ ให้บุญทั้งหลายทั้งมวลนี้ไปตัดรอนวิบากกรรม จากหนักให้เป็นเบาจากเบาให้มันลายหายสูญไป อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตก็ให้มันลายหายสูญไป ความปรารถนาใดๆที่อธิษฐานไว้ดีแล้ว ก็ให้พลันสำเร็จได้โดยง่ายโดยอัศจรรย์ และก็ให้พวกเราได้นึกอธิษฐานจิตตามความปรารถนากันไปสักครู่หนึ่งนะ ต่อจากนี้ก็ให้พวกเรา ได้หลับตา พนมมือ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต สาธุ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยนะ เจริญพร